ตอนเดียวขับ 4 นะครับ มีแต่งอะไรมาบ้าง กันชนบิ๊ก 4,500 เหล็กหนาๆเลย แต่งล้อยาง AT ดอกใหม่ดันหลบนะครับ 265 65 18 เป็นแม็กของรุ่นรองจากตัวนี้นะครับ ขับ 4 วิ่งแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ไม่แท้ๆนะครับ ไฟฟ้า เสริมด้วยบันไดข้าง แบบลุยๆนะครับ มาดูด้านหน้า ตัวเครื่อง 3,000 ตัวถังสียังไม่เคยซ่อมนะครับน็อตยังไม่ได้แกะนะครับ เครื่องยังใสๆอยู่เลยนะครับ เป็น ดีแม็ก ปี 2021 ค่าตัวอยู่ที่ 530,000